ผมจะบอกว่ายาเสพติดก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากเนื่องจากกัญชาเสรี
แต่ถามว่าเสพแล้วมันติดไหม
ก็มันยังเป็นเรื่องที่ยังต้องคุยกันอีกยาวๆนะครับเกี่ยวข้อกฎหมายกัญชาคุณผู้ชมครับมีคนสูบกัญชาแต่ในที่สาธารณะแล้วมีคนเขาถ่ายคลิปแล้วตั้งคำถามบอกว่าอย่างนี้ก็ได้เหรอกลางเมืองกลางที่สาธารณะในแบบนี้ชมคลิปดูก่อนนะครับ
อืม
ค่ะ FC นะแม็ก FC นะแม็ก ตัวจริงเสียงจริงนะคะ สายเขียวนะคะ มาบูรณาการให้คนรู้จักการใช้บ้องนะคะ
โอ้โหนี่แหละครับคือคนถ่ายก็ FC นะมัก นี่คือการบูรณาการบอกต่อให้คนรู้จักการใช้บ้องคือชื่นชมมากกับผู้ชายคนนี้เนี่ยที่สูบกลางที่สาธารณะ
มันใช่คำนี้เหรอบูรณาการ มันใช่สิ่งที่จะต้อง
ด้วยความเคารพนะผมกลัวมันจะไปกันใหญ่ภาพแบบนี้ผมถามว่าถ้าเด็กมาเจอเนี่ยเขาจะคิดได้ไหมอะ
<clears throat> คือเดี๋ยวนะ เราเนี่ยไม่สามารถเอาภาพการสูบบุหรี่หรือว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ออกอากาศได้
เนี่ย บุหรี่นี่ต้องเบลอทิ้งนะฮะ
อันเนี้ยบ้องกัญชาเนี่ย จริงๆมีกฎหมายควบคุมไหม เราก็ยังงุนงงสงสัยกันอยู่ในบรรดาสื่อ เพราะบ้านเรากัญชาเสรีถูกไหม แต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมอยู่ดีอะค่ะ
ถูกครับ คือยังไงต่อไปทำหนังนี่สามารถเสพบ้องกัญชาในหนังไม่ต้องเบลอไม่ต้องอะไรเลยใช่ไหม
ได้เหรอ
อยากได้ความชัดเจนเหมือนกันนะครับแต่บอกก่อนว่าภาพนี้เขาถ่ายคลิปตรงนี้ฮะสีลมซอย 4คนเยอะมากเขตบางรักกรุงเทพมหานครสูบกลางเมืองแล้วเจ้าของโพสต์นี้ก็บอกว่าไปกันใหญ่แล้วนะประเทศไทยถนนข้าวสารเนี่ยแค่ขาย
อือหือ
แต่สีลมสอนดูดเลยครับแล้วก็แฮชแท็กนี่กระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
แหม่ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าไอ้ที่เสพกันเนี่ยคลิปนี้ประมาณสัก 2-3 วันที่แล้วนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยเอาเก้าอี้มาตั้งเอาบ้องกัญชามาสูบโชว์กันสนุกเลยนักท่องเที่ยวบางคนก็เห็นแล้วเป็นปลื้ม ถ่ายคลิปถ่ายรูปกันบ้างอะไรแบบนี้คุณผู้ชมครับมีข้อมูลจากทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตขออนุญาตให้คุณผู้ชมฟังดีๆฟังดีๆตรงนี้นะครับท่านบอกอย่างนี้ฮะปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะฮะท่านบอกว่าไม่ได้สนับสนุนเรื่องการสูบไม่ได้สนับสนุนนะมีกฎหมายเพื่อป้องปรามถ้าพบการกระทำในลักษณะแบบในคลิปนี้
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
ต้องมีการดำเนินการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องดูแลรับผิดชอบนอกจากนี้ก็ต้องมีการให้ความรู้กับประชาชนให้ถูกต้องว่า อะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้
ขยายความปลัดสาธารณสุขนะคะว่ามีกฎหมายเพื่อป้องปรามคำว่ามีกฎหมายเพื่อป้องปรามก็คือใช้กฎหมายตัวเดียวกับบุหรี่ค่ะ <laughs> คือคุณจะไปสูบกัญชาในที่สาธารณะไม่ได้เพราะควันนั้นจะไปรบกวนผู้อื่น
ไม่ได้ครับ คนอื่นเดือดร้อนครับไม่ได้นะครับฝากด้วยนะฮะอย่าคิดว่าทำแบบนี้แล้วถูกต้องกัญชาเสรีไม่ได้เสรีอย่างที่คิดนะครับ
ที่สำคัญประเทศไทยกัญชาเสรีทางการแพทย์นะคะ อย่าลืม <laughs> อันนี้แพทย์หรือเปล่า
อย่าลืมนะ <laughs>